ดีของท่านนายก
ให้สัมภาษณ์หรือเขียน
เหมือนให้สัมภาษณ์นะคะ
อืม
ให้สัมภาษณ์กรณีคลิปเสียงอะค่ะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าผลวินิจฉัยมันออกมาไม่เป็นคุณน่ะจะมีแผนรับมืออย่างไรให้สัมภาษณ์ที่สภาค่ะ
อืม
คุณณัฐวุฒิบอกว่าคงตอบแผนรับมือในนามรัฐบาลไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นทัศนะส่วนตัวของคุณณัฐวุฒิเนี่ยเชื่อมั่นโดยบริสุทธิ์ใจว่าเจตนาเนื้อหาสาระและวิธีการที่คุณแพทองธารใช้หารือทางโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซนวันนั้นน่ะไม่ได้เป็นเจตนาทำลายประเทศหรือขายชาติขายแผ่นดิน
อืม
<coughs> หรือยกอธิปไตยของแผ่นดินไทยไปให้ใครเขา ผมยิ่งเชื่อมั่นมากเข้าไปอีกว่าเจตนาของเพื่อนบ้านโดยเฉพาะผู้นำทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้น
อืม
ถ้าเราฟังคำชี้แจงของทั้งกองทัพและกระทรวงต่างประเทศต่อคณะทูตนานาชาติทั้งวันที่
อืม
1 และ 4 สิงหาคมจะชัดเจนว่าคำชี้แจงของไทยเป็นเอกภาพและส่อแสดงเจตนาของอีกฝ่ายว่าประสงค์จะให้เกิดความขัดแย้งในแนวชายแดนตั้งแต่ต้นปีที่มีการจัดมวลชนไปร้องเพลงชาติ
อืม อืม อืม
สร้างเงื่อนไขต่างๆรวมทั้งการวางทุ่นระเบิดและฉีกทุกกฎสัญญาข้อตกลงเพื่อนำพาสถานการณ์มาถึงจุดนี้ได้
อืม
ที่มีข่าวว่าแรงงานกัมพูชาหลั่งไหลกลับประเทศก็ฉุกใจคิดอีกว่าในช่วงที่ยังไม่ได้มีสถานการณ์ปะทะใดๆคนส่วนใหญ่เชื่อว่าจะไม่บานปลายรุนแรงสมเด็จฮุนเซนก็เคยเรียกแรงงานกัมพูชากลับประเทศมาแล้วอ้างว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุรุนแรงตามมา
อืม
ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะท่านรู้มาตั้งแต่ตอนต้นเลยหรือไม่ว่าในที่สุดจะมีการใช้กำลังกัน
อืม
และถ้ารู้ตั้งแต่ต้นก็ดูวิธีเดินเกมของท่านก็คิดว่าเป็นคำตอบอยู่ในตัวเองแล้วหรือเปล่า
อืม
บอกวันนี้ความสมัครสมานสามัคคีความเป็นเอกภาพของคนไทยสำคัญและจำเป็นมากๆในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้ค่ะ
อืม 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 แล้วยังไงต่อ
ไม่สามารถคาดเดาแนวทางของอีกฝ่ายได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่บนหลักการใดๆทั้งสิ้นไม่ยืนอยู่บนหลักเหตุผลอย่างอื่นที่ควรจะเป็นยาวนานต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
อืม
ถ้าจะบอกว่านี่เป็นการพูดจาเรื่อยเปื่อยเลื่อนลอยผมคิดว่าไม่ใช่ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์เขาต้องการสร้างเส้นเรื่องของเขาเองจะปั้นน้ำเป็นตัวแค่ไหนก็ตาม
อืม
แต่ทุกที่ทุกเวทีเขาจะเล่าตรงกันแบบนี้ทุกระดับและสิ่งที่ทางการไทยจะต้องไปเจอก็คือความจริงที่เราอดทนสร้างและรักษามาด้วยความชอบธรรมต้องไปเจอกับความเท็จของเขาทุกเวทีเช่นกัน
ขณะเดียวกันถ้าในประเทศไทยขาดเอกภาพทางความคิด
ขาดความ
ขาดความสามัคคี
มีการปล่อยข่าวลือสร้างความสับสนเรื่อยๆข่าวลือนั้นจะเป็นเครื่องมือ
ของอีกฝ่าย
เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือข้อมูลกับประเทศไทย
คุณณัฐวุฒิบอกไม่จำเป็นต้องเชียร์รัฐบาลมาไม่จำเป็นต้องชื่นชมรัฐบาลแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเป็นทีมประเทศไทย และมองว่ารัฐบาลกับกองทัพเป็นคนละส่วนไม่ได้เพราะเป็นเอกภาพมาตั้งแต่ต้นผ่านสบทก.ที่มีผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าทัพทำหน้าที่ ถ้าคนไทยสามัคคีเกมโกหกลมใดๆก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าแตกแยกให้เขาฉวยโอกาสก็น่าห่วง ส่วนกรณีของนางสาวแพทองธาร อาจจะถูกตัดสินว่ามีความผิดทางจริยธรรมคุณณัฐวุฒิบอกว่า
คำว่าจริยธรรมสำหรับผมมันกว้างไกลเหลือเกินและเมื่อเป็นเรื่องจริยธรรมก็ไม่คิดว่าจะมีกระบวนการตุลาการใดๆมาเป็นผู้ตัดสินด้วยซ้ำนี่คือหลักการแต่เมื่อกฎหมายบัญญัติไว้ให้เป็นดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญก็ขอให้รอให้ถึงวันนั้น
เนื้อหาสาระและวิธีการ ที่นายกแพทองธารใช้ในการหารือทางโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซนวันนั้นไม่ได้เป็นเจตนาทำลายประเทศไม่ได้เป็นเจตนาขายชาติขายแผ่นดินหรือยกอธิปไตยของแผ่นดินไทยไปให้ใครเขาตัวผมเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์นี้ และยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นไปอีกว่าเจตนาของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะผู้นำทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่ต้น คำชี้แจงจากฝ่ายไทยเป็นเอกภาพ และสอดแสดงเจตนาของอีกฝ่าย ว่า ประสงค์จะให้เกิดความขัดแย้งในแนวชายแดนตั้งแต่ต้นปีที่มีการจัดมวลชนไปร้องเพลงชาติรวมกระทั่ง การวางทุ่นระเบิด รวมกระทั่งการพยายามที่จะฉีกทุกสัญญาและฉีกทุกข้อตกลงสมเด็จฮุนเซนเคยเรียกแรงงานกัมพูชากลับประเทศมาแล้ว โดยอ้างว่า เดี๋ยวมันจะมีเหตุรุนแรงถ้ามองจากตรงนี้ย้อนกลับไปเนี่ย ผมสงสัยว่า ท่านรู้มาตั้งแต่ต้นหรือไม่ ว่าในที่สุด ต้องมีการใช้กำลังกันดูวิธีการเดินเกมของท่านผมก็คิดว่า มันเป็นคำตอบอยู่ในตัวเองแล้วหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่า นี่คือการพูดจาเรื่อยเปื่อยเลื่อนลอย ผมว่าไม่ใช่ ผมว่านี่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์ ผมว่าเขาต้องการจะสร้างเส้นเรื่องของเขาเอง จะปั้นเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวแค่ไหนก็ตามแต่ทุกที่ทุกเวทีเขาจะเล่าตรงกันแบบนี้ทุกระดับถ้าคนไทยสมัครสมานสามัคคี เกมโกหกพกลมใดๆ ก็เอาชนะเราไม่ได้
อ้าว เช้านี้ ข่าวล่าสุดก่อนแล้วเดี๋ยวจะสลับไปเรื่องการเมืองบ้างละ มาลีโสเจตา แถลงเมื่อเช้าวันนี้ว่าในการประชุม GBC ที่มาเลเซียกัมพูชายังคงเรียกร้องให้ฝ่ายไทย ปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายโดยเร็ว ขณะที่เธอรายงานว่าสถานการณ์บริเวณชายแดน
จังหวัดพระวิหารและอุดรมีชัยช่วงเช้าวันนี้ยังคงสงบอยู่ค่ะกองกำลังของกัมพูชายังคงเฝ้าระวังอย่างสูงและประจำการอย่างมั่นคง
อะไรอีก
มีแค่นี้
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ไม่กล่าวหาอะไรเหรอเช้านี้ ข้อที่หนึ่ง ยึดตามข้อตกลงจาก GBC 1 ใน 13 ข้อ
ต้องไม่เผยพูดข่าวปลอม
หรือข้อที่สอง ได้ทราบว่าสบทกไทยได้ตั้งปนัดดาวงผู้ดี
มาเป็นโฆษกเอาไว้สู้กับคุณมาลี
นั่น ไม่มีอะไรเลยเหรอแค่นี้เมื่อเช้าเหรอ
แค่นี้เลย2ประเด็นค่ะเรียกร้องให้ฝ่ายไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง18นายแต่เรื่องปล่อยตัวนี่มันก็เป็นหนึ่งในข้อตกลงเหมือนกันนะคะแต่เราระบุเอาไว้ว่าเราจะปล่อยตัวหลังจากยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์
ยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์
ในข้อตกลงอะค่ะมันจะเขียนไว้แบบนั้น
ถูกไหม ชัดเจนนะ
ค่ะ
มาเลแล้วคุณมาเน็ตเมื่อวานนี้โพสต์เรื่องข้อตกลง GBC ก็เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องตอนท้าย18 คนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ในข้อ 6 ของเรากับกัมพูชาใน GBC นั่นก็คือ ทหารที่อยู่ในความควบคุมของอีกฝ่ายควบคุมของอีกฝ่ายหนึ่ง จะรับการปล่อยตัวและส่งกลับประเทศหลังจากยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์ รวมทั้ง อำนวยความสะดวกในการส่งคืนร่างและจัดการศพ อันนี้กัมพูชาก็ยังไม่ทำนะมาลีเธอต้องตอบ ศพทหารกัมพูชาที่อยู่ที่ชายแดนน่ะ น้อง
ค่ะ
ให้มาเก็บไป
ใช่มันมีในข้อตกลงเหมือนกันค่ะ
จัดการศพ ใช่ไหม
ภายใต้สภาพที่ถูกสุขลักษณะและด้วยความเคารพนะคะ